สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดแกงเขียวหวานจ้ามาโขลกเฮ็ดพริกแกงกันก่อนจ้ากระเทียมเด้อจ้าใส่กระเทียมพริกไทย หอมแดง หอมหัวใหญ่จ้าโขลก แกงเขียวหวานนะจ้าแกงแกงเขียวหวานหมูก้อนจ้าต้มไข่กินกับแกงเขียวหวานพี่น้องเอากะทิลงไปไปผัดพริกแกงจ้ากระเทียมนะกระเทียมหอมแดงนะใส่ลงไปเลยจ้าจ้าผัดมันหอมนะมันเคี่ยวเนี่ยจ้ะที่เราเตรียมไว้นะใส่ลงไปเลยจ้ามาจากนี้มาปรุงใส่คะน้าก้อนจ้ะคะน้าก้อนแล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงซอสหอยใส่ผงขมิ้นลงไปน้ำไทยจ้ะหมูหมูสับแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนที่ลูกชิ้นนะจ๊ะจะปิดไฟด้วยใส่ต้นหอมลงไปเขียวหวานจ้ะง่ายๆจ้ะฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับจ้ะ